ล้มนิดหน่อยไม่ได้ถ่ายทำไว้ <laughs> เจ็บไหมครับ เจ็บไหม เจ็บระวังนะครับ ใจเย็นๆไหนล้มให้ดูอีกรอบเลย <laughs> ไม่ต้องพูดเล่น
นี่ล้มง่ายๆล้มเลย
โอ้โหระวังหัวฟาดพื้นอย่างเดียวแค่นั้นแหละ เดี๋ยวขึ้นมาอีกที หนูชื่ออะไรครับ จะตอบว่าหนูแมว <laughs> สลับกับไอ้คนนั้น <laughs> ความจำเสื่อมไปซะแล้ว นี่กี่นิ้วครับ จะตอบว่านิ้วเดียว
5 นิ้ว
หัวฟาดพื้นไง
อ๋อ
bye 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 โอ้ย มี ต่อไปหนูการ์ตูนจะถอยหลังให้ดูนะครับถอยหลัง อ๋อ เล่นไม่เป็นกันแน่เล่นไปเปล่าถอยหลังเป็นเปล่า ไหนทำได้ถอยหลังทำไง
โอ้ยผิดด้าน
ทำไง อย่างเงี้ยเหรอ โอ้เล่นไม่เป็น ลุงโชคเล่นเป็นตอนเด็กๆทำไงรู้ป่ะ เวลาจะถอยหลังนี่ดูนะ ให้ทำอย่างงี้ยืนนิ่งๆแล้วก็ทำขาเนี่ยสะบัดไปสะบัดมา แล้วเดี๋ยวมันจะถอยหลังเอง เอาดิทำดิ ขาเนี่ยขาหนึ่งปัดเหมือนแบบหางปลา แบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย จริงๆ เอ้าไม่ได้พูดเล่นนะ ดูขาลุงโชคนะ ดูนะ เนี่ยอย่างเงี้ย เข้าใจเปล่า